ครับสวัสดีครับตอนนี้พายุนูรูเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็เจอ พายุฝนตอนนี้น้ำท่วมหลายจังหวัดเลยนะครับ สำหรับเราก็มีรองเท้าบูทเด็กมานำเสนอนะครับเป็นบูทเด็กนะครับ ราคา ต้นทุนต่ำอยู่แล้วครับสโลแกนของเราคือต่ำกว่าทุนครับ บูทคู่ละ35บาทเป็นงานเกรด B นะครับถ้าตัวปกติเขาจะส่งอยู่คู่ละ50-60เลยนะครับ เป็นรองเท้าบูทนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับกีโต้ อันนี้เป็นกีโต้เขามาเสนอ
ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน
ล่าสุดเมื่อกี้นี่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกับงานบูธนะครับ ขายดูเฉยๆครับ
จากบ้านนา
ว่าของ
มา
ร้านเรามีของหลากหลายมากนี่ครับ
ดนสิเป็นจังใดหนอป่านนี้
อันนี้เป็นบูธนะครับต้อนรับหน้าฝนครับ
ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี
นี่นะครับ บูธคู่ละ 35บาท หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับราคาต้นทุนก็ยังไม่ได้เลยต้นทุนการผลิตยังไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ไฟพักติ้วกุจจี หอดมือนี้ไผ
คู่ละ 35บาทนะครับ
สิสนใจ หนอแนวอีสานมาหางานในเมืองหลวง เสียงโชคเดินตามดวง เหมือนแมงระงำบินตามแสงไฟ บางก็โชคดีมีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่ายเมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง คือภาพที่เห็น จากพี่น้องบ้านเฮา เหมือนหนังขายยาเรื่องเศร้า ฉายภาพเก่าซ้ำเดิมอีกครั้ง คอยก็หนึ่งคนที่ติดวังวนเหมือนปลาลงวัง คือทอดบ้านเฮาวังวังทุกยามฝนหลั่งรินในเมืองหลวง ฝนตกรินรินหอมหินหินอยู่ในหัว คือกลิ่นขี้ควายขี้งัวกลิ่นดอกสะแบงเบ่งบานเป็นพวง ส่งสายตาเงาผ่านม่านฝนโค้งฟ้าเมืองหลวง ฝากใจกลับไปถามทวงคือทอดเคยบออีพ่อ อีแม่ ฝนตกรินรินหอมหินหินอยู่ในหัว